ฉันก็ไม่รู้จริงๆว่าฉันรักเธอที่ตรงไหนฉันก็ไม่รู้จริงๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ พวกเรานะคะนักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรคะน้องนับคะ
โอ้วันนี้นะคะพวกเราพามาชมเยี่ยมวัดบางแคน้อยค่ะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
สมุทรสงครามค่ะ
อ่า
ด้านด้านด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศของวัดนะคะ เราไปเยี่ยมชมด้านในกันเลย
หรือจะเป็นเพราะแค่ความบังเอิญที่ทำให้เราสองคนรักกันก็ยังสงสัย
เจ้าอาวาสกับกุฏิเจ้าอาวาสที่เพิ่งสร้างได้ไม่นานนะคะ เพิ่งสร้างปี สองห้าห้าสาม ค่ะ โดยครอบครัวโดยครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่มาบริจาคให้กับทางวัดค่ะ
ค่ะ ต่อมามาดูฝั่งด้านนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไฮไลท์ของวัดเลย โดยจะมีการแกะสลักด้วยไม้อยู่บนฝาผนังนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ตามมา
ฉันจะรักแค่เพียง
แล้วหลวงพ่อได้เป็นเจ้าอาวาสที่ไหน อ๋ออาจารย์เป็นเจ้าวาดมาห้าปี เจ้าอาวาส จะถามว่า จุดเด่นของวัดนี้นี่คืออะไร
จุดเด่นของวัดก็คือโบราณ จุดเด่นคือไม้แสดงครับ
มันเป็นจุดเด่นยังไงครับ
จุดเด่นก็คือเรื่องไม้เรื่องแกะเรื่องลายที่เจ้าเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะห้าอย่างนะที่จุดเด่นส่วนมากโบสถ์ทั่วไปจะเป็นปูน ปูนฝ้าสีน้ำฝ้าสีน้ำสีน้ำมัน แต่ที่นี่เล่นไม้ มีไม้ห้าอย่างเทียนตะเคียน ยางกระบอกห้าเม็ดฟ้าเม็ดกาสาม ส่วนข้างบนเป็นเรื่องเจ้าสิบห้าจะเป็นมือฝ่ายหลักฐานว่าภูมิฟ้าภูมิราชโหตกภูมิทัศน์จันทกุมารนรภูมิภูมิเทพต่อก็คือไม้สัก แล้วก็หน้าต่างเป็นไม้ประดู่ตรงหน้าต่างไม้โม่ จุดเด่นและก็แท่นเป็นตอไม้สองเมตรห้าสิบสาม แท่นเดียวเลย นี่คือที่จุดเด่นมันเป็นศิลปะ
ของ พระประธานคืออะไร
พระประธานจริงๆเมื่อก่อนที่หลวงพ่อชนะมานะครับนี้ก็เลยตั้งชื่อให้เลยว่าพระพุทธสมุทรศรีวิชัยวิสุทธิมุนี ชื่อให้หลวง
ว่าส่วนนี้คือสร้างสร้างนานหรือยังครับ
เริ่มสองห้าสี่ศูนย์รูปสร้าง ต่อมาสามเก้าเราก็มีคนรู้จักเป็นปูนหมดทุบไปหมด แล้วหลวงพ่อแพรก็เริ่มสร้างอีก เออคติธรรมของพ่อคือริเริ่มสร้างแต่มุ่งมั่นพัฒนาจะได้ความบรรลุ ก็หมดไป ก็ใช้เวลาเก้าปีสองห้าสี่ศูนย์เริ่มสร้างสองห้าสี่เก้าก็ปิดทองฝังลูกนิมิตก็ปิดไปได้หลายล้านมาก ถ้าใช้ปีนี้ใช้งานปีนี้ก็แปด อย่าง มีลงตาม ไปสั่งบ้างไหม
อยากให้อยากให้หลวง หลวงหลวงพี่ ช่วยช่วยเล่าประวัติวัดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ประวัติหลวงประวัติวัดนี้ตั้งแต่นู้นนโยมยังไม่เจอกันเลยนะสองสี่สิบเอ็ดนะ สองสี่สิบเอ็ดคุณหญิงจุ้นวงศาโรจน์เป็นภรรยาของผู้ว่าราชบุรีนะ ก็มีมะแขน้อย ก็เลยตั้งแขน้อยหนึ่งหลัง คุณหญิงใหญ่จุ้นวงศาโรจน์สร้างวัดมะแขใหญ่ก็จะคุณวงศาโรจน์ก็สร้างวัดมะแขใหญ่คือสองวัดนี้ก็คือเป็นพี่น้องกัน มาสร้างตั้งแต่สอง สองสี่สิบเอ็ดนะก็ องค์แรกจริงๆหลวงพ่อก็คือหลวงพ่อพัดจะเป็นโบสถ์นู่นนะโบสถ์โบสถ์ไม้ไผ่ลอยน้ำปลูกกับต้นคูเป็นโบสถ์ไม้ไผ่ นะ อันนี้ก็บทไม่มีแล้วมันไม่ได้คือ อดีตนะก็เลยอันนี้หลังนี้เพราะหลังนี้ก็เป็นองค์ที่เจ็ดก็คือหลวงพ่อแพรก็เลยมาสร้างเมื่อปีเก้า สี่ศูนย์สี่เก้าก็ นะประวัติเอาย่อๆนะ คือจุดวงศา ประวัตินู้นมาแล้ว มีอะไรไหมต่อ
วันวันวันไหนบ้างนะคะที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะที่สุด
เออเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วมันก็มีเน้นวัดกันนะ มีหลวงพ่อบันแหลมบางกะพ้อวัดจุฬาวัดคุมารินทร์บางแคน้อยแล้วก็ บางพุก ที่หลักๆนะตอนนี้วัดเกือบเปิดกันเกือบทุกวัดเพราะว่า พุทธศาสนาทางโลกก็คือแข่งขันกัน แข่งขันก็คือให้โยมไปทำบุญคือวัดนั้นวัดนี้ก็แล้วแต่ก็เลยแต่ได้ก็เลยกระจายให้วัดไป ก็เลยแต่ว่าก็เลยจากค่าน้ำค่าไฟก่อเพื่อก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยเปิดทุกวัดเหมือนใจยังก็เปิดเออบางกอกก็เปิดเออท้องคุ้งก็เปิดวัดสวนหลวงพิจุกก็เปิดเปิดก็เลยเออนี่คืออานิสงส์เอ่อการท่องเที่ยวสมุทรสงครามแม้จะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่ก็มีวัดวา เยอะร้อยสิบวัด เออ ว่าไงท่านนมต่อ
แล้วคน วันไหนที่คนเยอะครับ มามา
ส่วนมากจะเป็นวัดวัดอารามหลวงกับหลวงพ่อบ้านแหลม เราเราจากหลวงพ่อบ้านแหลมก็ส่วนมากจะเป็นวัดทุ่งลม ที่หลักๆนะแต่วัดบางกุ้ง อ่าส่วนอันนี้ก็ รับปัดกลาง เพราะว่ากระจายมัน
ส่วนส่วนมากจะมีช่วงอายุไหนบ้างนะคะที่มาเข้าวัด
โอ้ยมาทุกเพศเลยตั้งแต่หนุ่มวัยหนุ่มวัยแก่ชรา
มีชาวต่างชาติบ้างไหมคะเนี่ย
ฮะ
มีชาวต่างชาติบ้างไหมคะ
โอ้มีทุกวันเลย มีอเมริกามีเกาหลีสิงคโปร์มาทุกวันเลยแต่เจ้า เจ้าของบ้านพูดไม่เป็น
เขาต้องเขามาเยี่ยมชมไม้แกะสลักใช่ไหมคะ
เออมาชมนี่แหละเขาก็มีไกด์มามาฟังฟังฐานะก็มีไกด์มาบางครั้งไม่มีก็เจ้าว่าคงทางลม ก็จะคุยยังไง
แล้วใน
มาทุกวันเนี่ยสอบที่นี่จะมี
ในแต่ละปีนี่มีจัดงานอะไรหรือเปล่าคะแบบงานวัดงานอะไร
ที่วัดนี้จะมีงานประจำปีอยู่งานเดียวคืองาน งานสลากประพัดเนี่ยงานประจำปี นี่ก็จัดมาเป็นประเพณีจัดมาตั้งเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว จ้ะส่วนงานที่สองก็คือเราก็คือ ทำบุญให้อดีตเจ้าว่าอันนี้ก็เพิ่งจัดมาห้าปีนี่คือสองงานที่งานใหญ่
ใช่
แต่นิมนต์พระประมาณพนักงานเข้าประมาณร้อยสามสิบรูปทั้งจังหวัดเฉพาะเจ้าว่า นี่งานหลักงานเจ้าว่าส่วนงานกฐินงานป่านั่นเอ่อแล้วจะลอยมา แม่น้ำไหล แม่น้ำแม่กลองนะ แม่น้ำแม่กลองอะไรนะ เอ่อยาอินทรีย์อุทยานลาสอน น้ำไหลผ่านนมัสการหลวงพ่อพระไหล จำไม่ได้แล้วใช่ไหม
เมื่อกี้ตอนที่เข้าวัดมาสังเกตเห็นมีเรือรับจ้างด้วย
เออ
อันนี้เขา รับจ้างทัวร์ทัวร์ดูวัดแถวๆนี้เหรอคะ
อ๋อเรือเรือเรือที่วิ่งวิ่งอยู่ตามบ้านโฮมสเตย์หรือจะอยู่ที่อัมพวา ก็รับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวห้าวัดเจ็ดวัดเก้าวัดก็แล้วแต่
อ๋อล่องเรือผ่านแม่น้ำ
เออคือถูก อ้าวผ่านแม่น้ำเลย
จะเจอวัดที่แบบว่าติดติดกับคลองใช่ไหมคะ จะเจอจะแบบว่าล่องเรือผ่านแม่น้ำก็จะได้เจอวัดที่ติดกับแม่น้ำใช่ไหมเอ่ย
อ๋อใช่ถูกมากใช่ ก็ไปวัด เอ่อส่วนมากจะเข้าเข้าคลองด้วยนะอาจจะไปวัดบางแคกา แคใหญ่แล้วเข้าคลองนิดนึง จ้ะก็ไปห้าวัดสามวัดเจ็ดวัดเก้าวัดนั่นแหละแต่ นะ นี่ก็เป็นเชิงพาณิชย์นะที่นี่ไม่ไม่ได้จ่ายตังค์ วัดตรงนี้ตังค์ ลงหรือเปล่าเนี่ย
อืม แล้วล่าสุดนี่ทางวัดแล้วล่าสุดเนี่ยค่ะทางวัดมีแบบว่ามีแผนแบบว่าจะจะจะสร้างอะไรขึ้นมาอีกไหมอะคะเพื่อให้แบบ
เออชวน เออตอนนี้จะจำนวนสร้างกุฏิเจ้าว่าอยู่เนี่ยสามสิบล้าน เพราะว่าแต่มงคลสามสิบแปด บอร์ดนี้ เอ่อก็เรียกว่าเป็นเป็นรูปแบบเขาก็เลย จะเอาเนี่ยไปทำยุ่นนะ ก็พอดีหลวงพ่อเรื่องเรื่องจริงๆก็หลวงพ่อไม่มีที่อยู่ หกสิบเจ็ดสิบปีหลวงพ่อแพงนะ ยังไม่เคยมีกุฏิอยู่เลย ให้อยู่นู่นแกก็ไม่มี แกก็เลยอยู่กับตลาดการเรียนมีมีหมอนใบหนึ่งเสื่อผืนจีวรอันแล้วก็มุงประตูอันแค่นี้ ตั้งทั้งชีวิตไม่มี กรรมการก็เลยลูกศิษย์ก็จะสร้างให้อยู่ ก็เลยเสร็จไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแกก็ไป อเมริกาก็ต้องเลยต้องรับผิดชอบ คือไม้เอาไปแกะ แล้วมาประมาณสักสามสิบล้าน ต่อไปก็เป็นภาพมงคลสามสิบสองก็แก่ไปนั่น แต่เป็นเรื่องคบคนพาลไม่คบมันคบคนไม่คบคนพาลคบบัณฑิต อยู่กับอยู่ประเทศ
แล้ววัดนี้มีพระทั้งหมดกี่รูป
ตอนนี้มีทั้งหมดสิบสองรูป มาแล้วรูปสิบแล้วมาพอดีเลย
แล้วนักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามาส่วนมากนี่เขาเที่ยวชมตรงไหนบ้าง
มาชม เออมาชมโบสถ์ ไกด์ว่าไงนักเรียนถามว่ามานี่ชมอะไรมั่ง มาชมอะไรเนี่ยวันนี้ ความงามสวยไหม สวยไหมฝรั่งบอกสวยไหม ถามฝรั่งที่สวยไหม เดี๋ยวไม่ถามนะ บอกพี่บอก นี่เราจะมาแบบนี้โยมนะเออหามาดูเอ่อศิลปะดูไม้ดูพิธีกรรมดูเออช่างเพชรบุรีดูประเพณีไทยเรา มีอะไรถามต่อครับพนมถามไม่เอง ต้นโพจะเป็นต้นสักเนี่ยเอาต้นโพมาเลยตั้งบนพื้นนี่เลยหนึ่งแสนบาท ส่วนใบนั้นก็ประมาณร่วมหมื่นหมื่นบาทครอบครัวละหนึ่งพันบาทนะ ก็บัตรนี้ก็เต็มแล้วไม่ ไม่ได้ ทำต่อนะ อ่านี่เป็นตัว เป็นเอกลักษณ์อ่าใช่อันนี้โมกฝังอ่านี่จ้ะ อันนี้โมกเลยโมกฝังไม้ตะเคียน อันนี้โมกนี่เฉพาะคนเดียวนะห้าปีช่าง เอ่อลูกฟ้าตระปักเป็นคนฝังนะฝังในโบสถ์ ส่วนข้างบน แกะที่เพชรบุรีประมาณสักหนึ่งโหลสิบสองคน ตอนนี้หัวหน้าเอ่อหมดเมื่อตายแล้วก็เหลือลูกน้องแกะ
ก็คือเป็นไม้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
หมดเลยจ้ะทั้งหมดห้าชนิดจ้ะ
ใช้เวลาในการแกะสลักนาน
นี่ เก้าปีเออรวมแล้วเป็นสิบเก้าปีนะ
เก้าปี
มีใครถามต่อ
แล้ว เป็นไม้แกะสลักแบบนี้ต้องต้องล่อตาโจรแน่ๆเลย
โอ้โห ข้างบนไม่ค่อยกลัวแล้วไม่กลัวแล้ว ลำบากต้องทำความสะอาดนิดหน่อยมีตั้งงานมีทำความสะอาดแต่แค่ปัดกวาดถูๆเช็ดๆแต่สิ่งที่มันอยู่ข้างหน้ามันก็ไม่ใช่เป็นอะไรมาก อาจารย์ก็คงองค์เดียวคือหลวงพ่อโสธร อุปถากอุปถัมภ์ของพระถวายต้องดูแลให้ดี มีอะไรเพิ่มเติมเพิ่มเติมถามได้ ไม่มี
ถ้าไม่มีก็
เอ่อบนหลังนี้พิเศษสุด เอ่อจุดเด่นจริงก็คือส่วนมากเราก็จะมา มาบูชาหลวงพ่อโสธร มีน้ำมันน้ำมันด้วย แล้วก็ จะมีสองจุดก็คือนี่ที่โบสถ์และที่หลัง เราสงสัยก็ถามอาจารย์นะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอเดินดูข้างใน
อ่าได้
ครับ
ขอกราบลา
อ่าโมทนาสาธุนะขอให้อยู่เก่งๆนะ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back.
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพามาชมพระพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนนั้นพระสังฆราชจากศรีลังกาค่ะ พระสังฆราชจากศรีลังกาค่ะ ได้นำพระบรมสารีริกธาตุนะคะ มามอบให้กับทางวัด มามามอบให้ก็นานแล้วล่ะค่ะ อ่า นี่นะคะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะอยู่ใน เป็นหินนะคะ จะถูกใส่ไว้ตรงกลาง
If you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down. Can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof.
ค่ะณจุดจุดนี้นะคะ
Clap along if
ทุกคนที่เข้ามาทำบุญก็จะมาจุดนี้เป็นจุดแรกเลย โดยจุดนี้จะมีการทำบุญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพต่างๆนะคะ
ค่ะ มีทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าด้วยนะคะ มีทำบุญสร้างแผ่นกระเบื้องด้วย อ่าสำหรับพอเขียนชื่อแผ่นกระเบื้องเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเอามาไว้ที่มุมนี้
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเยี่ยมชมวัดบริเวณต่างๆนะคะ ตามมาเลยค่ะ
Happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you.
Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Uh, bring me down.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. Ah. Uh, How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gonna be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a long way
Yeah, we came a long way.
from where we began.
You know, we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Let me tell you.
When I see you again.